สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีเมนูปลาสลิดคั่วสมุนไพรมาฝากค่ะ สมุนไพรแน่นๆทั้งอร่อยทั้งดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มหรือว่าทานกับข้าวสวยรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ ปลาสลิดที่เราจะนำมาคั่ววันนี้ก็ใช้ปลาสลิดแดดเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าใช้ปลาสลิดแห้งนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะแห้งแล้วก็แข็งกระด้างด้วยค่ะ ปลาสลิดแดดเดียวส่วนใหญ่เวลาเราซื้อมาเราก็จะแช่ในช่องฟรีซไว้ เวลาละลายน้ำแข็งอย่าให้เขาละลายหมดนะคะ ให้เหลือเขายังแข็งๆอยู่เวลาแร่จะได้แร่สะดวกสะดวกนะคะ แร่ง่ายๆค่ะ เวลาเลาะก็ไม่เอาก้างนะคะ แร่เอาแต่เนื้อค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนก้างนี่เราก็จะไปทำเมนูอื่นๆค่ะ แร่เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงและก็สมุนไพรกันค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยแบบละเอียดนะคะ ซอสฝาเขียว ตะไคร้หั่นฝอย ขิงแก่หั่นฝอย กระเทียมจีนหั่นเป็นแว่นๆค่ะ ใบกระเพรา ใบมะกรูดหั่นไม่ต้องฝอยมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปคั่วถ้าเขาไหม้จะขมค่ะ ก็หั่นหยาบๆก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกระทะแล้วใส่น้ำมันขึ้นตั้งไฟนะคะ เอาให้ร้อนจัดเลยนะคะ พอร้อนจัดแล้วเราก็จะนำปลาสลิดลงไปทอดค่ะ ทอดจนให้เขากรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะมีติดกระทะบ้างเล็กน้อยก็จะทำให้เขาหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมคั่วค่ะ น้ำมันใส่กระทะขึ้นตั้งไฟเพื่อเตรียมเจียวกระเทียมค่ะ น้ำมันถ้าเยอะเกินไปเราก็ตักออกนะคะ หลังจากเจียวกระเทียมเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเราคั่วไม่ต้องการน้ำมันเยอะนะคะ กระเทียมเจียวหอมดีแล้วก็ใส่สมุนไพรทั้งหมดลงไป รวมทั้งพริกขี้หนูหั่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ คั่วให้หอมเลยค่ะ พอสมุนไพรต่างๆมีความหอมและสุกได้ที่แล้วเราก็เติมปลาสลิดลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยค่ะ คลุกให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็เติมใบกะเพราลงไปนะคะ คลุกอีกทีแล้วก็มาใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าทานมากๆเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำทานกันดูนะคะทุกๆท่าน ถ้าใครเบื่อปลาสลิดทอดแล้วก็ลองมาทำเมนูนี้ดูนะคะ ปลาสลิดคั่วสมุนไพรรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ